สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว เราไปตลาดมา อันนี้ของน้องสาวให้นะเนี่ย องุ่นเนี่ย องุ่นไข่ปลาเนี่ย เราได้อะไรนะ ข้าวสาร 4 โล ข้าวสาร 4 โล แล้วก็ส้มผัก ส้มผักเสี้ยน กินส้มผักเสี้ยน ได้ยำ 50 บาท ผมเบลอเลย ยำ 50 บาท หมดไป อันนี้ก็ 128 บาท อันนี้ 50 บาท อันนี้ 20 อันนี้ 25 อันนี้ 50 บาททั้งหมด ถั่วกำละ 10 บาท เห็ด เห็ดอิหยังก่อเขาเอิ้น เห็ดขาว เอามาแกง มีสองถุง สองถุง นี่ก็บวบ องุ่น องุ่น นี่ มีแต่ซื้อกับซื้อ ซื้อทุกอาทิตย์ มีแต่กิน คันบ่กินก็บ่ได้ ของก็แพง แต่ตลาดนี่บ่ค่อยแพง ไอ้สมาพร ถั่วกำหนึ่ง 10 บาท บวบ 10 บาท เห็ดอันเท่าไหร่ ทั้งเบิดนี่ 50 บาทนี่ แล้วก็นี่ 50 บาท ยำนี่ ถุงบักใหญ่ 50 บาท แล้วนี่ 20 อันนี้อิหยังก็เขาเอิ้นนี่ ข้าว 128 บาท 4 โล โลละ ข้าวใหม่โลละ 30 ซื้อข้าวใหม่มากินโลละ 34 หรือ 32 นี่ล่ะ หรือ 32 นี่เขาเอิ้นหยังก่อนนี่ บ่จื่อชื่อมันอีกแล้ว โอ้ย ขอบคุณค่ะ สิจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ไปตลาดมาเบิดอันอยู่ประมาณอัน 200 นิดกว่านิดๆ นี่ล่ะ เกือบๆ 300 นี่ล่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ